ยำไส้ตันนะครับ ไส้ตัน โอ้โห หิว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 มาก แค่ว่าต้มไส้ตันไว้เดี๋ยวมันเศร้านี่
เอ้ย เร็วนี่เนี่ย เดี๋ยวไปแล้ว
ยำไส้ตัน ทำเองครับ ว้าว เวอร์วังอลังการครับผม สุดยอด
ไปไปกินน้ำกันพี่น้อง
ตักไปให้ปะนวล นำ
เห็นเลย
เพราะว่าเฮ็ด ซ้ำบางไงหนึ่ง
กินบ่เบิด
เอาพี่พี่มาจานมา เอาจานมาตักไปแม่จ๋า
ไหนอะจ๊ะ
จานอยู่หันละเห็นปะ จานง่ายๆเห็นไหม
จะปวดพี่
นั่นแหมฮือขึ้นฮือ อีกทางหนึ่งเออ ซิมเบิง เป็นไง จวดจ้าดฟาดบึ้ม เขาเขา
มาทางพี่ มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่ ขึ้น
จวดน้ำปลาร้าพร้อม
มาทางพี่ขึ้นขึ้นทางพี่
นี่นี่เล่นน้ำกับน้องพิมพ์ได้อยู่นี่
ขึ้นเลย
โอ้ย
โอ้ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมโทนด้วยคือใส่บ่ใส่อีกเนี่ย ใส่อีกเลย กระเทียมโทนคู่โนดครับผม คู่โนดฝากมาให้ ผู้ใดสนใจกระเทียมโทนนี่กรอบๆครับผม อือหือกระเทียม ดองน้ำผึ้ง ชอบมาก ใส่ยำ กินกับลาบกินกับปน
เฮ้ยเอาบ้างลงเอาบ้างลงนี่
สุดยอดอ่ะแบ่งไปปะนวล อ่ะเดี๋ยว จัดจานแป๊บนึงครับ ยาวๆยาวๆยาวๆเลยแม่อุ้ย น่ากินมาก
ผมขอตาย
กระเด็นเข้าตาลูกเด้อ
กระเด็นเข้าตาซะ มาแซ่บๆน้ำกันครับ
อืม เอาจุจ้าป้าป้าน้าๆก็ลูกจ้ากัน
จ้า
สวัสดีจ้า
อ้าวพิมพ์ลุย
ลุยเลย
โอ้ เดี๋ยว
เอาซ่อนมาเอาจานมา
โอ้ ย
นั่งลูกนั่งถึงบ่พิมพ์
โอ้ย สูก็นี้ไงใส่
เอาจานมา เอาจาน
อร่อย
อร่อย
มาจ้าพี่น้องวันนี้ยำสู่น้องพิมพ์กิน
ก็ ค่อย
ยำไส้ตัน
อ้าม
อืม
เออ
มามาอร่อย
อืม
เออนี่นี่ประเทศนมใส่
เออ
ซอ
ป้าน
เอา บวฟังแท้
มันมีแต่คนสนใจแต่รักเด็กอะ
โอ้จะเอามาหลายเลยแม่เอาทีละอัน แอบมาพี่มา
แม่
แล้ว กินกับกระเทียมดอง กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง
แซ่บบ่ อ่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเอาซ่อนผู้ใดนี่
ข้างค่ะ
เอา นี่นี่กิน คนน่ะ อืม ครับ สลัดอืมกินดู
เออ
อืมแซ่บป่ะ
มาแล้วลูกเดี๋ยวแม่ยิบกินเอง
พี่กินกระเทียมได้อยู่ป่ะ
ไม่กิน
เดี๋ยว
จะผัดใจแค่ใจเขาผัดกระเทียมออกอยู่ นะ หลอดตักน้ำให้น้องกินได้ลูก อย่าตักหลายเด้อตักน้อยนึงเด้อ
ยัง
ยัง เอาลูกอ่ะ
ไอเดียว เกี่ยวจุ่มเกี่ยวจุ่ม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แบ่งให้ไปให้ปนวนกับลุงใดแล้ว
เจะของมากินเลยนี่
ปื้อแซ่บใช่ปะ สุดยอดเลย
ดี
นะพิมพ์ แม่ว่าต้มเปี๊ยะไปถั่ว
อืม
พอดีเลยขอละ
ว่ะ
อืม ใส่กระเทียม
เจ๊ป่ะพี่ ยำได้นะ
เฮ้ยแซ่บ
ฮ่า
ตอนใหญ่
ไปเนี่ย หมดแล้วก็เลยหมดน่ะพิมพ์ เสียงไว้ ถ้าน้องเห็นน้องก็ป้อนตลอด
มึงยังใช้เปล่ายัดใจยัดใจ
อืม สดสดสด
สดก็เป็น
ฮะ น่าจับน่าจับ
เบ๋
บอบีแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อือหือ
กินน้ำ ครับ เย้เขาบ้านโดนเลยบ่
อือฮึ
อืมเพชรเพชรเพชร
เอ้ยเผ็ด กินยังเผ็ด
นี่คนบ้านนี่เพชร
กินยังเผ็ด อีหล่ากินยังเผ็ด อ่า
อืม
อ่า
ไอ
อร่อย
อืมอร่อย
แซ่บ
ถามพิมพ์ดิอร่อยไหม
พิม พิมไอ จ้า
อร่อยไหม
พิมแม่
จ๋า
แม่
จ๋า
พ่อ
จ๋า
ยิ้มค่ะ อืม
แมว
แมว อันนี้ผู้ใดเนี่ย
แม ว
ผู้ใด ใคร
เฮ้
เพชรเพชร
เพชร
เอินลุงกับป้าดู เอินลุงกับป้าดู
เฮา เขา
เอา
เขา บ่เผ็ดดอก
ลุง
บ่เผ็ดเลย
เฮาเฮา
พิมพ์เผ็ดอยู่บ่ ซื่อๆอยู่นะ
ลุง
ง่ายหน่อยยังว่าซื่อๆเลย
ป้า
เฮา เฮา มันก็คือจังจำคือเก่านั่นแหละ
ห่วยบอกเอินลุงเอิน
เฮา ขาว
ฮะ ขาว
ยังขอพิมพ์
ไม่
ยังก่อน
เฮา จำมาได้แล้ว เฮา
ง่ายหน่อยว่าอยู่โรงเรียน
เฮา
อยู่โรงเรียนอนุบาลยังเฮ็ดเผ็ดกว่านี้เลย นะ
โอ้ยยังใช่แม่ เอาทำให้ลูกยังใช่ไหม
นะ
จริง
อยู่โรงเรียนอนุบาล
จริง
กินอ้ำ
ตอนนี้หน่อยเรียนอนุอนุบาลอันนี้ยัง อยู่โรงเรียนยังเผ็ดกว่า อันนี้บ่เผ็ด
บอกนิดหน่อยไปเรียนอนุบาลไหม
อืม
กินให้หมดเด้อสองคน กินบ่หมดเด้อลูกเด้อ
อิ่มหน่อย
ฮะ
ทั้งนั้นเอาอีกบ่ เอาอีกบ่
มีเสียงมีสัญญาณตอบรับ
โอ้ย อิ่ม คืออิ่มว่ะ
เอากระเทือจานมาเด้อ หลาย
ป้าดแม่บ่ต้องหุงข้าว เจ้าหุงข้าวหลายบ่
อืม
เดี๋ยวผมจะต้มยำ
เออ
ต้มยำตีนไก่ เอาอยู่อ่ะ ต้มยำตีนไก่ครับเอ่อ
ต้มอันนั้นให้ลูกนี่เป็นยัง
ต้มยัง
ลูกได้ยังกินนะ
ต้มยัง
ผัดเข่าบ่เห็นยังเนี่ย
เจ้าของพัดเขาใส่เนย
อืม
หักกลาง
กินข้าวผัดเนาะลูกเนาะมื้อแลงเนาะ
ข้าวผัดเนยเนาะ ลดน้ำปลาลดน้ำตาล
แป้งน้ำปลา
ซอสไง
ไปใส่ซีอิ๊วขาว
อืม เล่นน้ำด้วยพี่น้อง เล่นน้ำครับอย่าจับน้ำจับสายยางสี่คนนั่นคนนี้
จับอย่างสีใหญ่ ถือบ่ล่ะ
เปียกหมดนั่นแหละใหญ่กับเปียกหมด
เผ็ดแต่บ่
บึ้น
คิวเป็นหยัง
บึ้น บึ้น
การจับไม้
บึ้น
ยังทำไมอยู่ไหน
บึ้น
เหรอ
บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นเฮ้
เผ็ดพิมพ์เผ็ด
เพชร
อืม
เฮ้
อืม พี่ลาเพชรบ่
กินบ่ได้เผ็ด
เฮ้
เด็กน้อยกินบ่ได้มันเผ็ด
เฮ้ เฮ้
บัดมาม่าก็กินเนี่ยเพิ่นเพิ่นต้มมาม่า
อืมอืมอืม
บ่เป็นหยังให้แตะเบิ่ง แตะเบิ่ง
อืมอืมอืม
เฮ้เฮ้
อยากลอง
แตะเบิ่งลูก
แต่มึง
แตะเบิ่งนี่แตะเบิ่ง
พอ
เอาเดี๋ยวเบิ่ง
นั่น แม่
เดี๋ยวเบิ่ง
เพชร
เผ็ดบ่
แซ่บบ่อุ้ย
แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บ
ขนาดนี้เนี่ยยังว่าแซ่บอย่า
พ่อ
แซ่บ
จ๋า จ๋า ฉลาดหูเลี้ยงเมื่อทุกอย่างเลย
แซ่บคนนะ
โมเมนโมเมนอันนั้นเด้พี่น้อง
กูเบิดวีนะ
โมเมนเบาเอาเลย
ชิมเบิ่ง
เห็นแต่หน่อยสตาร์ทรถใหญ่นี่เปิด แต่หน่อยจะเปิดประตูไว้หูเลยเพิ่นสิปีนขึ้นนั่นเลย ปีนขึ้นรถไปนั่งเลยฮู้ว่าได้ไปเที่ยวนะ
หัวคือหอมใช่ปะ
คิด
ไผซาผมให้หัวคือหอมแท้ หัวหอมจังเลย
นั่นอีกรอบนึงเนาะ สมมติ
บ่ายสามแล้วบ่ายนอนหรอก
ฮะ
เมื่อคืนนี้จะลูกนอนนอนงามไหน ข่อยหิวนอนเฮียง
เอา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 หยุดทำไม
พักเบรกมาดู
ให้มันงอนลงก่อนสิ
อืม ยังก่อน
บ่ไหวแล้ว
ให้มันงอนเรื่องก่อนเหรอ
อืม ยายแพ้กับบ่มีแนวแก้เผ็ดเลย
อย่างนี้
เดี๋ยวรอมันสู้เก่าเนี่ย
อืมเอาว่าขนมเกี่ยวๆขนมมันนั่นก็มีหั่น
หืม
ยายแพ้บ่มีแนวแก้เผ็ดดอก
เดี๋ยวรอมันสู้เก่าเนี่ย
เอาข้าวต้มไว้นี่บ่แม่นไก่จิกของยายแพ้กินหมดหรอ
บัดเดือ
อืมเทิงจิกเทิงขี่ใส่ เฮียนยายแพ้ ยายแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันซุก เมียเฮียนแน่ ตอนแดน ยืนอิน
ย่างมื้อเช้าก็ย่างมา เก่งแต่ว่า
ยางลัดธงมาเหรอ
บ่ยังไม่น้ำทางอ่ะ
เอา ตามทางมาเลยเหรอ
ย่างลัดตรงบ่ได้หมู่บ้านตกไถนาตกอันคันแท้หลายรอบซะหรือใดวะ
เดินเดินลัดมาทางไหนออกสระใหญ่ออกดอนปูตามา ใช่ไหมแล้วก็เดินยางตามคลองมา
เอออย่าบอกไทยหลายบอกบ่รู้เรื่อง ไอ้ก็บ่รู้เรื่องด้วย แม่
จ้า
ยางตามคลองมาเหรอ
ย่างมาทางไหนก็ย่างมาทางนั้นเดี๋ยวว่าพี่พิมพ์
อืม
ผ่านลงสีเพื่อหาใช่ไหม
โอ้เพิ่นยายหามีลงสีใหม่แม่นบ่
อืม
อืม
บอกว่าคันเขานี่บางคนถามหลาย
พี่เออแมน
คนตามหลายตามข่าวแล้วหลาย
เขาก็เลยขันตอบแต่อยู่หน้าห้องนะคะ
<laughs>
อืมอืมอืม
เอาเอา
นี่เด้พักบ่ถึก
ผักสลัดอันนี้มันกรอบ
เอา
โอ้แหละ
เอาไปเอาไปที่ล่ะเอาไปลงไปไว้
เดี๋ยวเซียน พากินเมี่ยงปลาทูมื้ออื่นปลาทูมีสี่ตัว
กินเมียงปลาทูบ่คือยังกินข้าวกิน
แซ่บเนาะพี่เนาะ เอา
เอ้า โอ้ยไอปิดปากคำนี้ไอแขวว่อง
<laughs> ไหนไหนแม่ดูแค้วสิ แค้ว ไหนแค้ว
วัน
ฟัน
ฟัน
บ่แม่นแค้วฟัน
กินหวานกินหวาน หวาน
<laughs>
หูเลียงเบิด หวาน ใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้น
เหมือนกัน
ใครสวยยกมือขึ้น เน่เน่สวยไหม
โอ้ สุดยอดแพ้มันทุกคนเลย มันเสียบ เชิงหิวเขา
จักขั้นหิวหิวเลยกินได้หน่อยๆ
กินได้หน่อยเนาะ โมโหหิวเขาจะว่า
ข่อยมาข่อยก็เฮ็ดพะโล้เฮ็ดซะหลายเลย
เอ้ยสังเกตมาว่า บางไปเห็นเพื่อนอีกการใหญ่หนึ่ง ต้องพิมพ์เฮ็ดเฮียอีก ข้างทาง เฮ็ดเฮียข้างทางบ่ เด้อ
กินดีๆลูกนั่งกินดีๆ
ไปพี่น้อง บ่ไหวแล้ว นิดหน่อยสองคนบ่ไหวแล้ว
แม่
จ๋า
พักเบรกก่อนพักเบรกก่อนลูก ไปก่อนสวัสดีครับ
อีลงมาแล้ว